คุณผู้ชมคะไปติดตามความคืบหน้าการพาคนไทยกลับบ้านเมื่อวานนี้นะคะเป็นชุดที่ 6 แล้วค่ะสายการบินโดยสายการบินพาณิชย์นะคะเป็นแรงงานทั้งหมดจำนวน 166 คน คือเมื่อวานนี้ค่ะเวลา 19 นาฬิกานะคะเครื่องบินโดยสารสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยค่ะมีแรงงานชาวไทยจำนวน 166 คนนะคะแรงงานชุดนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนกับรัฐแต่ว่าซื้อตั๋วเดินทางกลับเองค่ะเราก็พูดคุยกับคนนึงนะคะคือนางสาวขวัญใจนามวิเศษอายุ 33 ปีเป็นชาวจังหวัดบึงกาฬ ที่ออกมาเป็นคนแรกเลยเธอบอกว่าไม่มีสัมภาระอะไรติดตัวมาทั้งนั้นค่ะยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อให้ได้มีชีวิตรอดกลับมาเจอหน้าลูกซึ่งเธอเองเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเพียงลำพังนะคะเพื่อหาเงินเลี้ยงลูกและส่งเสียครอบครัว
ครับ
โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงให้การช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือช่วยส่งค่ารถกลับบ้านก่อนที่จังหวัดบึงกาฬเป็นจำนวนเงิน720 บาทนะคะ
อ่ะ
กลัวที่สุดคือ ต่อไอ้ที่หนูอยู่มันจะเป็นหมู่บ้านใช่ไหมคะแล้ว รถถังอยู่รอบหมู่บ้านนะคะแล้วไม่ได้นอนค่ะไม่ได้นอนทั้งคืนแล้วจิตตกค่ะก็จะมีวันหนึ่งที่ยิงหน้าหมู่บ้านแต่ว่าทหารเขาก็สกัดไว้ทันนะคะ ค่ะเขายิงคนร้ายก่อนอย่างเงี้ยค่ะหนูลงทะเบียนกลับนะคะแต่ว่ามันนานกว่าจะได้กลับหนูก็เลย พี่สาวที่อยู่ไทยเขาก็เลยเดินเรื่องหาตั๋วให้ค่ะ
อันนี้คือซื้อตั๋วเองกลับ
ใช่ค่ะซื้อตั๋วเองค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ